จบไปแล้วดินเนอร์แรกของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ภายใต้การกำกับดูแลของแพทองธารชินวัตร
บางส่วนก็ประเมินว่าชื่นมื่น
อืม
บางส่วนก็บอกว่าเป็นการดินเนอร์ของมิติใหม่
ครับ
เนื่องจากว่าในวงการพูดคุยนะเมื่อก่อนในดินเนอร์เนี่ยเขาจะดินเนอร์หลังจากมีกระแสข่าวแล้วมีเรื่องราวที่บาดหมางกัน
อืม
หรือว่ามีความขัดแย้งกัน หรือว่าในพรรคร่วมไม่ลงรอยกัน แล้วจัดดินเนอร์ แต่ครั้งนี้ก็บอกว่าเอาเรื่องที่ยังไม่เกิดอะไร
ครับ
เรื่องข้างหน้าเนี่ยที่แนวโน้มจะมีความขัดแย้งเนี่ยมาคุยซะก่อน
อ่า
ไอ้นี่ดีนะ คือเขามองไปข้างหน้าว่าอะไรจะเกิดแบบจุดอ่อนไหวบ้างเนี่ยมาคุยตอนนี้แหละ
พี่วีถ้าฟังคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีแพทองธารและหัวหน้าแพทองธารเนี่ยนะ
ครับ
สัญญาณหนึ่งที่ส่งผ่านออกมาคือ รอบนี้การดินเนอร์เนี่ยมาพูดคุยสื่อสารกันนอกรอบก่อนเรื่องจะเกิดขึ้น
อันนี้วันอะไรล่ะ เออกว่าเรื่องกันนะหนึ่งก็คือมาก่อนครม.หนึ่งวัน
เออ ครับ
อันที่สองก็คือคุยกันเรื่องที่ อาจคาดว่าจะเกิดปัญหา
ก่อนที่ขับเคลื่อนกันในสภาครับ
ทุกเรื่องสามารถตกลงพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ จึงขอให้เป็นเรื่องในสภา
อ่า
เรื่องโทษกรรมนั้นถือเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ
ครับ
อันนี้ยอมรับนะ
อืม
เรื่องความเห็นของพรรคร่วมรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่มีข้อสรุป
อ่า
เห็นยัง ก็หลายๆเรื่อง
เรื่องนิรโทษกรรมมีทั้งเห็นด้วยและเห็นไม่ตรงกันอยู่
ครับ
นี่คือสัญญาณชัดจากนายกรัฐมนตรีว่ายกเรื่องเหล่านี้
ครับ
มาพูดคุยสื่อความกันก่อน
เออ
ที่มันจะเกิดเหตุ
เพราะถ้าดูจากไทม์ไลน์ในหลายเรื่องเนี่ยก็ออกไปทำนองนั้นนะ
อ่า
เรื่องที่ยังไม่เกิดแต่ว่าต้องคุยกันก่อน เพราะฉะนั้นหลังการดินเนอร์ลองฟังมุมมอง หรือว่าความคิดเห็นจากนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะก็อย่างอย่างที่ทราบนะคะทุกทุกเรื่องเนี่ยก็มีทั้งเรื่องที่เห็นตรงกันนะคะแล้วก็เห็นไม่ตรงกันนะคะก็ประชาธิปไตยเนาะก็แต่ว่าทุกๆเรื่องเนี่ยค่ะก็ก็สามารถตกลงกันได้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เพราะฉะนั้นก็เอ่อก็ขอให้เป็นต่อไปก็เป็นเรื่องของในสภาว่ากันต่อนะคะเราก็จะทำงานตรงนี้ต่อไปจริงมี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 ในเนื้อความหลายๆหลายๆอย่างนะคะมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยมีเรื่องที่เห็นตรงกันและบางบางอย่างก็เห็นไม่ตรงกันนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยใน detail ตรงนี้ก็ขอไม่ไม่ได้ชี้แจงมากกว่านี้ละกันนะคะแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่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  เออเป็นเรื่องสภาเรื่องรัฐบาลแยกแยกกันคือไม่ต้องมีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจคือกรณีของนิรโทษกรรมเนี่ยอะไรเกี่ยวข้องหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
มีการถามนะ
ครับ
ว่าสองเรื่อง
อืม
หนึ่ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเอายังไง นายกบอกว่าถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเว้นหมวดหนึ่ง หนึ่งหมวดหนึ่งและหมวดสอง ซึ่งเรื่องนี้พูดคุยกันมาตลอดและถือเป็น ข้อตกลงร่วม
ข้อตกลง ในรัฐบาล
ที่ตั้งรัฐบาลกันได้เออ
และมามามาถึงเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะอยู่ในโทษกรรมหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยเราไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วได้พูดในทุกเวที
อันนี้ดับร้อนเลยครับ
ชัดเจนนะ
ดับร้อนท่าทีของนายกแบบนี้ดับร้อน ปกติดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลน่ะเขาจะพูดคุยกันในแนวทางในบางเรื่องที่ชัดเจนที่ข้อตกลงร่วมกันแต่รอบนี้พูดกันล่วงหน้า
ครับ เออล่วงหน้าเลย
เพราะหลายๆเรื่องกำลังเดินเข้าไปสู่โหมดในสภาที่ไม่ใช่แค่คอรมอ
จากประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
<laughs> กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์มีจุดยืนชัดเจนนะฮะไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นคนที่คดีหนึ่งสองไม่อยู่ในนี้
แสดงว่าการ ดินเนอร์ในครม.รอบนี้ของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ชัดเจนที่สุด ถ้าจะนิรโทษกรรมต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองดับร้อนทันทีเลย
เออ
อ่า
พัฒ
เอา
หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
ถามว่า เขาบอกว่าวงหารือบางคนบอกไม่มีการพูดอะไรแต่ความจริงมันก็โผล่ออกมานี่แหละ
มี ในวงหารือนี่
เนอะ
ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนิรโทษกรรม
อ่า
เรามีว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาเองเราชัดเจนตั้งแต่เบื้องต้น ถึงแนวทางในการทำ
ว่า
นิรโทษกรรมเนี่ยจะต้องไม่รวมเรื่องคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นะไม่เกี่ยวกับคดีทุจริตนอกจากหนึ่งสองแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกับคดีทุจริตหรือคดีอาญานี่คือจุดยืนของพรรคตั้งแต่ต้นนี่
อ่า เห็นไหมล่ะ เอาคราวนี้ตอนนี้ในแนวปฏิบัติหลังจากมันมีปัญหาว่าด้วยเรื่องกรณีในเรื่องวิธีบัญญัติเขาบอกว่าก็ไปตั้งกันมาที่การร่วมกันแสดงว่ามีการรอมชอมครับ
ถูกต้อง และไปดูสิฮะถ้าจะพูดถึง
เออ
ปมหรือจุดอ่อนไหวของพรรคร่วมเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างที่เป็นแก่นแก่นนะที่เป็นแก่นแก่นของเรื่องอันแรกเลยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
แก้รัฐธรรมนูญต้องบอกว่าถ้าเทียบเรื่องแก้รัฐธรรมนูญกับเรื่องของนิรโทษกรรมผมว่าจุดอ่อนไหวที่ที่มากใหญ่คือแก้รัฐธรรมนูญ
นี่ ที่ใหญ่ที่สุด อ่า
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญอันที่สองเครื่อง นิรโทษกรรมไอ้นี้ค่อนข้างชัดนะว่าถ้าฟังจากเมื่อคืนก่อนแล้วเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองไม่น่าจะอยู่
ครับ
และ ถ้าจะมีบางคนบอกว่ามีหนึ่งสองอย่างมีเงื่อนไขถ้าฟังนายกฟังไอ้ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์หรือว่าภูมิใจไทยแล้วแต่เนี่ย
อืม
ผมว่าไม่มีหนึ่งสองแน่นอน
พี่วีพี่วีรู้จักเล่นเกมจักรเยอร์ไหม
ดึงกันไปดึงกันมา
มันมีการดึงกันกันดึงกันไปดึงกันมาเพื่อรู้ว่ากำลังไหนมันมากกว่ากันแล้วสุดท้ายการรอมชอมระหว่างกลางมันจะเกิดขึ้นเพราะนี่คือพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ครับ แต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากนะฮะพรรคที่มีเจ็ดสิบเสียงเนี่ยอย่างภูมิใจไทยเนี่ยโอ้ตั้ง
อ่า <laughs> มีฤทธิ์มีฤทธิ์
คือต้องบอกว่าทางการเมือง ต้องกติกาที่ตัวเองได้เปรียบที่สุด
อ่า
ต้องยึดยึดมั่น ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยกติกาและรัฐธรรมนูญแบบนี้เขาได้เขาโอเคแล้วคือเขาศึกษาเขาเรียนนิ่งเขาเรียนรู้แล้วว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งหรือว่า
<laughs> ใช่ อืม
กติกาซึ่งมาได้มาถึงอำนาจการสรรหาองค์กรอิสระสวยังไงเนี่ยเขาชอบกติกานี้แล้ว
อืม โอ้
เพราะฉะนั้น ภูมิใจไทยเนี่ยจะไม่เห็นด้วย
เวลานัดหมายเนี่ยนัดในพื้นที่ที่ตัวเองคุ้นชิน เวลาลงในสนามสนามที่คุ้นเคย
เพราะฉะนั้นกติกานี้กติกานี้
อ่า
ภูมิใจไทยคุ้นชินแล้วแล้วก็คิดว่าเหมาะแล้วแต่ว่าพรรคอื่นๆคิดว่าควรแก้ไง
เอาละ
เลิกกันไปแล้ว Entertainment Complex
นี่ก็พูดกันบนเวทีเหมือนกันว่าเดินหน้ากันครับ
เดินต้องเดินแต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดนะ
เดินหน้ากันครับแต่รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยเราเดินหน้าแน่นอน
เออ ครับ
นั่นนี่พูดคุยกันบนเวทีต่อมา
พื้นที่กรณีของผลประโยชน์จากพื้นที่ที่มีแหล่งแก๊สมหาศาลเนี่ยนะพื้นที่ซับซ้อน
อ่า
สองหมื่นหกพัน ตารางตารางวาใช่ไหมตารางเมตรใช่ไหม
อืม ตารางกิโลเมตร
ตารางกิโลเมตรเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ย เอายังไงต่อเพราะอะไรนะต้องบอกต้องยอมรับนะถ้าขับเคลื่อนตรงนี้คืบหน้าเมื่อไหร่เนี่ยข้างนอกเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยวาทกรรมเรื่องของการเสียดินแดนเนี่ย มาแน่นอนพอมาปั๊บเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยจะนิ่งหรือว่าอ่อนไหวแค่ไหน
ถูก
มาแน่นอนครับ
ผมนี่ผมไปกัมพูชามาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ถามกัมพูชาเหมือนกัน ว่าตกลงไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล โอ ซี เอ เนี่ยถ้ามีการยกขึ้นมายังไงโทษทีนะฝั่งกัมพูชาก็บอกเหมือนกันฮึมฮึม
คือเหมือนกันเหรอ
ฮึมฮึม
แต่ว่าผู้นำสองผู้นำสองประเทศเนี่ยเห็นด้วยนะ
ใช่เพียงแต่ว่าการเมืองกัมพูชาเป็นการเมืองที่เบ็ดเสร็จครับไม่มีฝ่ายค้าน
ถูกต้องเขาเห็นด้วยแล้ว
พรรคประชาชนกัมพูชาของ ฮุนมาเน็ตคลุบพรรค อีกพรรคหนึ่งของนรมศรีอนุก็พลึบเจ็ดเสียง
สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรซึ่งมีแหล่งแก๊สธรรมชาติเนี่ยอย่างมากนะ
อ่า
จะเดินต่อยังไงและถ้าเกิดเดินแล้วมีข้างนอกเคลื่อนไหววาทกรรมเรื่องเสียดินแดนเนี่ยพรรคร่วมจะจะโอเคกันมากน้อยแค่ไหนจะแตกแถวไหม
อันนี้คือ สามสี่เรื่องที่มีการพูดคุยสื่อสารกันครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าทีมและหัวหน้าโต๊ะที่นั่งพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ยืนยันชัดเจนว่าสำคัญที่สุดของการพูดคุยดินเนอร์กันเนี่ยคือให้พรรคร่วมรัฐบาลสื่อสารทำงานกันเองให้มากขึ้น
อันนี้เริ่มขันน็อตได้นะ
ไม่เฉพาะเจาะจงในประชุมครม.
ต้อง
อ่า
ให้พรรคร่วมรัฐบาลสื่อสารผลงานกับประชาชนให้มากขึ้น
อืม
เริ่มยังเริ่มสื่อสารกันยัง
เริ่ม
เริ่มนะ
เริ่มแล้วอ่า
สามารถพูดคุยกันวงเล็ก
เออ
เออนี่น่าสนใจหากมีปัญหาระหว่างกระทรวงตอนนี้มีกระทรวงไหนมีปัญหาบ้างตอนนี้
น่าสนใจ
เห็นเห็นยังเห็นมีความขัดแย้งไหมระหว่างกระทรวงเนี่ย
เออ ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะเพราะเพิ่งเริ่มนายกอุ๊งอิ๊งเพิ่งมาได้สองเดือน
ยังไม่เห็น อ่า
ยังไม่เห็นแต่ว่าวางไว้แล้ววางกติกาวางกรอบไว้แล้ว วงเล็กเลยฮะถ้ากระทรวงไหนมีความขัดแย้งกันวงเล็กฮะ
วงเล็กเลยเลย
ลดกำแพงการสื่อสารลงเออต้องบอกว่า
เออ
มันมีกำแพงการสื่อสารด้วยนะ
ใช่
บางทีการเข้าไม่ถึงหรือว่ามีตัวกลางมาทำให้แบบมิสโค้ดก็คือการสื่อสารเนี่ยความเข้าใจตกระหว่างทาง
อ่า อืม
เออนี่
พี่วีสัญญาณหนึ่งส่งออกมาเรารับรู้ได้เลยว่า
ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งแม้อายุน้อยไม่ธรรมดาครับ
ครับ
จัดให้มีการสื่อสารลดความเข้าใจที่แตกต่างกัน
อืม
ทำให้ปัญหาวงใหญ่มันคลี่คลายจากการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการไปก่อน
ครับ
อันนี้ใช้ได้
ครับ
นะมาดูตอนนี้ ว่าด้วยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นปมของรัฐบาล ตกลงเนี่ยกรณีของประชามติ
ครับ
มันหักกันไม่หักอ่ะ เอ
โอ้นี่น่าสนใจนะ
อ ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งวงพูดคุยก็เรื่องหนึ่งท่าทีชัดเจนที่สุดของภูมิใจไทย
ผมว่า ผมว่า
ไม่เห็นด้วยกับการแก้พรบประชามติแล้วเป็นประชามติชั้นเดียว
เพราะ
เอาสองชั้น
เพราะประชามติเนี่ยคือด่านแรกที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากติกานี้แหละภูมิใจไทยชอบแล้วไม่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่านไม่ยากหรอกฮะท่าทีภูมิใจไทยคือเมื่อเราไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยด่านประชามติเนี่ยเราจะสนับสนุนเหรอ
ครับ อ่า ใช่
คือประตูนี้ไม่มีใครเปิดประตูแรกนะ
เอา เอานี่ถ้าประตูแบบฝ่าด่านไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าสภาฝ่าด่าน
ครับ
โหวตกันออกไปยึดร่างของสส
ครับ
มันจะเกิดปัญหาว่า สภา ล่าง หักสภาบน พอหักสภาบนแม้มันผ่านไปได้ครม.เดินหน้าไปได้โหวตไปได้มันจะทำให้ต้องไปขอเสียงสภาสูงคือสว
แต่ยังไงแล้วแต่พี่โอนะสภาล่างเนี่ย
หนึ่งในสาม อืม
มีมีภูมิใจไทยอยู่ด้วย
ใช่
และภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
มันก็ฝ่ายยาก
ถ้าบรรยากาศเนี่ยโอเคสภาสูงท่าทีชัดเจนแล้ว
อืม
สายสีน้ำเงินเพลียวๆเข้าไปแล้วแต่ถ้าสภาล่างและท่าทีของภูมิใจไทยเนี่ยงดออกเสียงหรือว่าโหวตสวนเนี่ย
ใช่
พรรคร่วมแนวโน้มมันไม่ดี
นี่คุณนิกรจำนงนะหนึ่งในกรรมาธิการที่ส่งเข้าไปทำงานร่วมเนี่ยพูดชัดเลยถ้าผลักดันกันต่อไปหักกันเป็นแบบนี้ จะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แม้สักมาตรา
ถูกต้องผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยกับพี่นิกรนะโจทย์หินนายกกับภูมิใจไทยเนี่ย โจทย์หินคือภูมิใจไทยจะขวางเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจับตาอะไร จะแหวกแบบแนวของเพื่อไทยหรือพรรคร่วมเลยกรณีร่างประชามติ
เออ
เห็นอย่างสสอภิปรายสนับสนุนการแก้ของสวนะ
ใช่
สสสของภูมิใจไทยสนับสนุนการแก้ไขของสวนะ
ให้เป็น double majority คือ
โอ้โห
โหวตลงมติสองชั้น
เออ
นี่ดูดิ และ พอเข้าไปสู่โหมดทั้งพรรคครับ
งดออกเสียง
งดออกเสียงมีห้าคนไม่อยู่ในที่ประชุมด้วย
คือคนที่อยู่งดออกเสียงหมดคือ เพราะฉะนั้นท่าทีนี้นะจะแก้ยังไงแค่นั้นเองครับ
เห็นหรือยังอ่ะ เออเพราะฉะนั้นกรณีบริบทของ dinner talk เนี่ย dinner dinner talk พูดคุยกันในพรรคร่วมเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่เป็น
ดินเนอร์
รับฟัง
ครับ
โยนหิน แย่ยังแล้วมาพิจารณากันพี่วี
เหรอ
เพราะรอบที่แล้วเนี่ยพี่วีดูนะในไปรับร่างไอ้ข้อเสนอประชามติเนี่ย พี่วีดูเขาลงคะแนนนี่สวลงหนึ่ง
อันนี้ตอนสวฮะ
ร้อยหกสิบสี่เห็นชอบยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเอง
เออ
คุณจะฝ่าด่านยังไงงดออกเสียงเก้า
อืม
เพราะฉะนั้นมติของสวสวนี่คือสายอะไรพี่วี
สายสีน้ำเงิน
<laughs> แล้วคุณจะฝ่ายังไงอ่ะ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเรื่องฝ่าด่านพรบประชามติ
ใช่ นี่สว
เรื่องร่างรัฐธรรมนูญ เรื่องของ Entertainment Complex และเรื่องอะไร โอ ซี เอ เมื่อกี้
โอซี
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องประคอง อำนาจ
ครับ
ความเห็นของพรรคร่วมไปด้วยกันครับ
และตอนที่สวเขาหักกับพี่โอดูดิ
โอ้ยคุณดูคะแนนเนี่ย
ทั้งนี่ทั้งสภาทั้งสภาใช่ไหม
เอออันนี้อันนี้ของสภา
เออสภา
สภาสสนะ
เออ
โหวตผ่านไปเท่าไหร่พี่วีปั้งพ้นไปทั้งสามวาระ
ไอ้นั่นคือจุดอ่อนไหวของรัฐบาลนะแต่สามสี่ข้อแต่เฉพาะเพื่อไทยเนี่ยต้องจับตาหลังจากนี้
อ่า โอ้
คดีตากใบนี่เป็นจุดอ่อนไหวนะ
เออ
กรณีของครอบงำต้องบอกครอบงำวันนี้ตุลาไอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กลับขอเวลาอีกสิบห้าวัน
เพื่อ
ให้อัยการเนี่ย ส่งข้อมูลมาเหตุผลอะไรถึงอัยการไม่รับคำฟ้องตอนนั้นไม่ส่งมาที่ศาลรัฐธรรมนูญทำให้คุณธีรยุทธ์เนี่ยต้องมาฟ้องตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญ
พี่วีถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้บอกได้เลย
สิบห้าวันนะ ครับ
ในแง่ของพรรคเพื่อไทยเอง ก็ต้องบริหารพลัง
บริหารอำนาจ
บริหารอำนาจเพราะตัวเองก็เจอด่านอยู่โอเคคดีตากใบไม่ได้เกิดในรัฐบาลแพทองธาร
ถูกต้อง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในอดีตแต่พอรัฐบาลมาบริหารแล้ว ต้องรับผิดชอบว่าจะฝ่าด่านนี้อย่างไร
เพราะเริ่มดำเนินการเชิงคดีตอนนายกเศรษฐาทวีสินนะ
ใช่
คือปล่อยไปเยอะเพิ่งมาจัดการช่วงเมื่อปีที่แล้วเอง
อ่า มันทิ้งห่างกันมามันสะท้อนจุดยืนว่าตกลงรัฐบาลจะจัดการกระบวนการยุติธรรมอย่างไร
ครับ
จุดอ่อนไหวของพรรคเพื่อไทย มันกลายเป็นเรื่องของการบริหารอำนาจของพรรคร่วมรัฐบาลที่ อย่าทำให้มันแตกหักจากกระบวนการความคิดเห็นที่ต่างกัน
ครับนั่นคือจุดอ่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาลและจุดอ่อนไหวของพรรคเพื่อไทยจุดอ่อนไหวของรัฐบาลก็ได้มีการพูดคุยกันในหลายประเด็นเมื่อดินเนอร์ที่ผ่านมา
อืม